เจ็ดสิบห้า
โห โหอะไรเป็นเหตุปัจจัยที่ถึงจะต้องมาหาเด็กคนนี้ เพราะว่าร้านมีเยอะมากเลยนะครับ
ก็ เห็นใน YouTube อะว่า
ครับ
ดูแลผมได้เนี่ย
ด้วยตัวเองใช่ไหมอ่าอันนี้คือ keyword ที่
อืมแต่ด้วย ด้วยตัวเองเออใช่คุณแว่นรู้ป่ะว่าเออบนผมเราเนี่ยมีกี่เส้นไม่รู้ใช่ไหมแต่มีคนหนึ่งนะรู้มาจากอเมริกาค่ะ
อ่าที่ ใช่ อ่าอันนี้ก็เป็นลูกค้าคนไทยในต่างแดนนะครับ ก็มีหลาย ๆ เลยหลาย ๆ ประเทศที่มามาทำกับน้องแว่น อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งขออนุญาตไม่บอกชื่อนะครับ เดี๋ยวทุกคนรู้เพราะว่าคนนี้ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงมาก ๆ เลย <laughs> ทุกคนดูครับว่าผมพี่เขาสาหัสสากันมากเลยเห็นไหมครับว่าความตูดเป็ดเนี่ยทุกคนเนี่ยไม่โอเคเลย
อืม อืม
แล้วก็พี่ประวัติประวัติการทำผมก็มีมีทำสี แล้วตอนคุยในไลฟ์พี่เขาบอกว่าผมเขาสุขภาพดีนะ พอน้องแว่นเห็นทีเดียว ขอขอครับพอน้องแว่นเห็นทีเดียวว่าพี่ก็บอกผมเขาโอเคนะนานๆทำสีทีแล้วทุกคนดูสภาพ ไม่ตรงปกเลยทุกคน ไม่เป็นไรเพราะว่าความผมเสียไม่เสียพี่ลูกค้าไม่ใช่ช่าง พี่เขาก็ไม่รู้ เขาก็มั่นใจว่าเขาผมดี แต่ว่าพอเราเจอเราเป็นช่างเราก็บอกได้ว่าเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าผมเสียแล้วผมมันไม่มีน้ำหนัก แล้วทุกคนเห็นไหมเนี่ยความความมันมันเป็นเหมือนฟางที่แบบเนี่ยไม่มีน้ำหนักเลยตรงเนี้ยอ่าแต่ตรงเนี้ยเป็นก้อนย้อยเนี่ยขออนุญาตนี่ทุกคนความจริงเปิดเผยแล้ว มีขวัญย้อนตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องดูนี่นี่นี่ทุกคนเนี่ยขวัญย้อนตรงนี้แหละเนี่ยที่ที่เขาตัดที่นู่นแล้วเขาได้เป็นบ๊อบตรงนี้ไม่ไม่สามารถขึ้นทุย เพราะว่าขวัญย้อนตรงนี้มันตีนผมกระดกเนี่ยทุกคนดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห น่ากลัวแล้วแหละทุกคนช่างแว่นจะรอดไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็เคสนี้นะครับ
challenge มากเลย
อ่าใช่เคสนี้น้องแว่นก็จะปรับโฉมให้พี่เขาลดอายุ ยี่สิบ ปีเลย confirm เพราะว่าทรงที่จะทำนะครับจะเป็นบ๊อบบ๊อบอ่าบ๊อบเกาหลี แล้วก็จะมีไล่ข้างหลัง แต่ที่น่ากลัวคือตรงนี้แหละทุกคนเพราะว่าเขาจะต้านตรงนี้มากเลย เพราะว่าถ้าเราเปิดสั้นแล้ว slope ทุยตรงนี้จะกระดกกระดกข้างนี้ข้างนี้จะกระดกข้างนี้จะไม่กระดก
ใช่
เดี๋ยวน้องแว่นก็จะใช้ประสบการณ์ที่เคยทำผมมาแล้วก็ปราบเซียนท่านนี้
อืม
ไม่งั้นไม่มาจากอเมริกาใช่ไหม
ใช่ ใช่
จากวันที่ได้ดูแล้วก็ follow น้องแว่นมาพี่น้องแว่นอยากให้พี่เล่าความรู้สึก แล้วก็วันนี้ที่ได้มานั่งเก้าอี้ตรงนี้และเจอน้องแว่นนะครับ
เออ ก็ก็คือว่าเห็นเห็นว่าหลายคนเข้ามาใช่ไหมก็ได้ปรับ ปรับผมเออได้ดีมากแล้วก็เลยคิดว่าเอ้ยเราก็อยากจะทำบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เชน อืม และ main point ของน้องแว่นก็คือจะไม่เซตทรงนะครับ ทุกคลิปเลยน้องแว่นจะไม่เซตทรง แล้วก็ให้พี่ลูกค้าก้มศีรษะ แล้วก็เป่าเป่าเป่าแล้วก็เอาลม
เอาเองอืม
เสยจบไม่มีไม่มี setting ไม่มีอะไรเลย เพราะทุกคนไม่มีใครเซตผมเป็นหรอกยิ่ง พี่ๆเขาเนี่ยถ้ามานั่งใดอ่ะมันมันเป็นไปไม่ได้ แล้วมันจะดีแค่ไหนที่ตื่นเช้ามาเราสระผม แล้วก็แค่ก้มเป่าเสยจบเลย ทางเราก็จะตอบโจทย์เรื่องนี้ทุกๆคลิปทุก
ดีมาก
ๆ คนเลย แล้วก็เราจะดูเรื่องกะโหลกศีรษะแล้วก็โครงหน้าที่มีปัญหาของเคสนี้คือผมบางตรงข้างหน้านะครับ แล้วก็ crown area ตรงเนี้ยบางบางมากๆเลย เพราะอะไรทุกคนเพราะว่าพี่เขาทำสีแล้วก็กดลงไปตรงเนี้ยมันโดนเต็มๆเลยนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเรามาขึ้นทรงกันนะครับ พี่ลูกค้าไม่ได้ตัดผมมานานแค่ไหนแล้วครับ ก้มศีรษะนิดนึง
อืมเพิ่งตัดสองเมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อเพิ่งตัดแล้วก็ดิวก่อนว่าจะมาแล้วไม่ไม่โอ้โห
ก็มันยาวมากอะก็เลย
แล้วบอกเขาทรงอะไรเนี่ยเพิ่งตัดสามอาทิตย์
บอกเขาว่าไม่ต้องตัดเยอะ
โอ้
ตัดพอสมควร
ก้มโอเคอ่ะเยอะนิดนึง แล้วปกติที่ไปซอยผมพี่เวลากลับมาใช้ชีวิตพี่ต้องเซ็ตผมไหม
เซ็ตไม่เซ็ตแล้วมันผมหยิกยาว
อ๋อแสดงว่าพี่ก็เก่งนะเนี่ยเซ็ตผมเป็นด้วย
เซ็ตไม่เปลี่ยน เพราะว่าผมหยิกไงบางทีไม่เซ็ตนะก็คือใส่ใส่อะไรนะโฟมเหรอ
ครับ
มันก็หยิกหยิกหน่อยเต็มหัว
อืม ปึ๊บอย่างนี้ปึ๊บอ่าโอเค
อืม
เนี่ยหัวทุยขึ้นมาแล้ว อ่าตะแคงนะนิดนึงโอเคครับ ปึ๊บปึ๊บอ่าโอเค มีตำแหน่งตรงนี้แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ อ่าโอเคครับอืมเริ่มเหมือนเกาหลีแล้ว อ่าเดี๋ยวเรา ครับน้องแว่นก็เก็บรายละเอียดนะครับแล้วเดี๋ยวพาพี่ลูกค้านะครับไปทำเคราติน น้องแว่นอยากสัมภาษณ์พี่นิดนึงว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยที่ถึงจะต้องมาหาเด็กคนนี้เพราะว่าร้านมีเยอะมากเลยนะครับ
ก็ เห็นใน YouTube อะว่า
ครับ
ดูแลผมได้เนี่ย
ด้วยตัวเองใช่ไหมอ่าอันนี้คือ keyword ที่
อืมแต่ด้วยตัว ด้วยตัวเองเออใช่
อ่าที่ทำให้รู้สึกว่าเออคนนี้มันตอบโจทย์เนาะ
อืม
อ่า
เพราะเราไม่มีเวลาเนาะที่จะดูผม
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ โอ้โอเค แล้ววันเนี้ยที่ที่ได้มาทำแล้วตะเกียน้องแว่นเป่าแล้วเสยอ่ะมัน
จ้า
Amazing เหมือนที่อยู่ในจอไหมมันมันมีเราได้เตรียมเราได้เซตได้อะไรกันไหม
ไม่ได้เซ็ตไม่ได้เตรียม
จะได้ จะได้พูดให้ทุกคนเขารู้เลยให้พี่ confirm ว่า
ไม่ได้เตรียมอืม
เราไม่มีแม้แต่ dialogue ไม่มี
สคริปต์
ไม่มีสคริปต์อะไรเลยด้นสดแล้วก็ real เอาความจริงอ่า
ใช่
ก็เหมือนในจอที่พี่เขาดูก็คือก้มเป่าเสยจบแล้วก็เป็นทุยละมุนเหมือนทุกคนที่มาเนี่ยเห็นไหมดูแบบโอ้หวานเจี๊ยบเลยแล้วข้างหน้าก็เข้ากรอบหน้าแล้วก็ลดยี่สิบปี
จบ อืม หมดยี่สิบปีเลย
อันนี้คือ keyword เดียวใช่ไหมที่พี่ที่แบบว่าฉันจะต้องมาหาเด็กคนนี้แล้ววะไอ้เรื่องที่การดูแลตัวเองได้ซอยผมแล้วสามารถดูแลตัวเองได้มีอะไรเพิ่มอีกไหม
มีคนคิดว่าเรา crazy <laughs> มาแบบ crazy ใช่ป่ะ
<laughs> อ๋อว่าทำไมต้องมา เออเออ ว้าว ถ้าพี่ไม่ทำแว่นก็ไม่รู้จะ
ใช่
มันก็จะไม่เป็น finish อ่ะ มันก็คาใจน้องแว่นอ่ะ ว้าว
ต้องทำต้องทำ
โอเคเดี๋ยวเรามาเก็บงานกันโหย
แล้วแสกข้างนี้ใช่ไหมคะ
ได้จะอ่ะคืออ่าน้องแว่นจะบอกว่า hairline ผมเขา drive ไปทางนี้
อ๋อ
เราต้องย้อนโคนเพื่อให้ผมเพราะว่าพี่มีปัญหาตรง
อ๋อ
area crown area ตรงเนี้ยแล้วพี่ขอโทษนะพี่ลอง
ใช่ใช่ อืม
ไม่มีแล้ว โอเคมากเลยเนี่ยเห็นไหมแล้วโคนมันยกแล้วปิดข้อบกพร่องหมดเลย
ดีมาก
area ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเรายกโคนแล้วตรงเนี้ยก็พองอ่าเห็นไหมเนี่ยปิดหมดเลยเนี่ยแล้วพี่ดูมีตรงไหนอะ crown area พี่ตรงเนี้ยขาวหมดเลยนะแล้วแฟบและนี่โคนมันยกพี่เห็นไหมว่าโคนยกเออแล้วสีผมสวยมาเฉยเลย
เออ
และและหน้าม้าซีทูคือทุกอย่างลงตัวพูดแล้วเหมือนอวยตัวเอง <laughs> ไม่เอาไม่พูดดีกว่า
ไม่ไม่ไม่
ใช่มันเหมือนเหมือนโม้ยอตัวเองแล้วเนี่ยทุกอย่างลงตัว
ก็ดูหนาขึ้น
ใช่ครับหนามีสปริงแล้วก็มีน้ำหนักมีสุขภาพเนี่ย
ใช่ใช่ สีก็ดีขึ้นเนาะเออ
ใช่ครับ เนี่ย
อย่าไปย้อมผมอะไรเนี้ย
เนี่ยทุกคนลองดู เคราตินพันห้าซอยเจ็ดร้อยจบไม่มีบวกเพิ่มไม่มีอะไรทั้งสิ้นอืมเนี่ยแล้วทรงก็ได้เหลือฝั่งนี้ไม่โอเคต้องเก็บตรงนี้อีกนิดนึงแต่ฝั่งนี้ทุกอย่างเข้ากรอบหน้าหน้าพี่เขาเดฟลงเพราะว่ามีผมตรงนี้ลงมาลิฟต์กรอบหน้าขอบคุณนะครับสวัสดีครับทั้งทั้งสวัสดีทั้งขอบคุณเลยวันนี้น้องแว่นก็มีความสุขมากๆได้สนทนาได้คุยได้แลกเปลี่ยนความคิดได้หลายๆอย่างเลยเดี๋ยวพี่แนะนำตัวว่าพี่มาจากไหนยังไง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อื ที่มาจากเอ่ออเมริกาค่ะ
ครับ
ทำ appointment สามเดือนเนาะกว่าจะได้มาที่นี่
อ่า ใช่ใช่
ก็ได้ได้เอ่อดู YouTube เนาะแล้วก็คิดว่าอยากจะมา
ครับ อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่แบบว่าฉันอยากมาหาเด็กคนนี้
<laughs> เห็น แบบ ก็ คือคือหลายครั้งที่ดู YouTube เนาะก็เห็นว่าเออเป็นเซตผมให้ทำเองได้ไม่ต้องไม่ต้องเซตผมเองเป่าๆแล้วก็อยู่ได้เลย
ครับ อ่า คือใช้ชีวิตง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องมี
ใช่
setting อะไรเยอะแยะ ก้มเป่าเสยจบ
จบอืม
อ่าอันนี้คือ main point ที่อยากมาหาน้องแว่นเพราะตรงนี้แล้ววันนี้พี่ได้ทำเป็นยังไง
อยากมาอืม
ตรงตรงกับที่คนใน YouTube คนอื่นที่ได้มาหาน้องแว่นไหม
ใช่ตรงค่ะตรง
ก็คือไม่ได้ต้องเซ็ตไม่ได้อะไรเลยก้มเป่าเสยเป็นแบบนี้เลยแล้วตอนมาทุกคน
ไม่ต้องเซตเลยเออ เสร็จเลยอืม กระเซิง
<laughs> อ่ะแว่นอยากให้พี่ลองเอามือแล้วลองสัมผัสผมของพี่เองหลังจากที่ทำเคราตินเป็น
นิ่มมากเลยค่ะ
เนาะ พี่บอก feeling ตอนที่แบบเราเอามือสัมผัสตอนที่ยังไม่ได้ทำกับทำแล้ว
เหมือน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 จับเอ่อผมหลานอะผมเด็กผมเด็ก
เหมือนผมเด็ก
baby baby hair
<laughs> เหมือนผมเกิดใหม่เหมือนแบบมันดูเนาะ
เออเออ นิ่มอืม
อ่าแล้วก็มีน้ำหนักแล้วก็ทิ้งตัวตอนมาคือของพี่อาจจะบินเนาะแล้วไม่มีน้ำหนักเลยตรง
ใช่ ใช่ อืม
crown area ของพี่ลูกค้าจะมีปัญหาเพราะว่าตรงเนี้ยจะบางแล้วก็มันจะบุ๋มลงไป แล้วก็ข้างข้างข้างท้ายจะเป็นตูดเป็ดทีเนี้ยน้องแว่นอ่ะเอาทรง
อืม
cutting ผสานระหว่างตรงนี้กับตรงเนี้ยให้มารับแล้วก็เขาเรียกว่าแก้ปมด้อยให้ balance ทรง
จะได้ปิดได้เออ
อ่าอยากให้พี่อ่า
ดี
ช่วยช่วยพูดให้แนะนำให้คนที่อยากมาทำผมกับน้องแว่น
อือฮึ
เชิญชวนเขาหน่อยครับ
ก็ใครใครที่อยากจะได้เอ่อ new look เนาะ new look แล้วก็เปลี่ยนไปเลยก็
อ่า อืม
ทำ appointment มาเลย
อ่าของเราตรงปกแล้วก็ไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นแล้วก็เลียวเอาความจริงไม่มีเซตไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีเตรียมไม่มี
<laughs> เออไม่ผิดหวัง อืม ไม่มี hidden cost
ชาไม่มีเลยไม่มีซ่อนไม่รู้ว่ามีว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้เลย
อืม อืมอืม
จบเท่าไหร่เท่านั้นแล้วจบไม่มีบวกเพิ่มอืมเนี่ยคือความความเลียวแล้วก็ความจริงใจที่น้องแว่นพยายามรักษาว่าช่องของน้องแว่นก็คือไม่ขายของแล้วก็จะขายฝีมือตัวเองให้พี่ๆที่มีปัญหาเรื่องผมได้มาพบแล้วก็ได้ปลดล็อก
ค่ะ
มันเหมือนปลดล็อกชีวิตเราเนาะ
ดี ใช
เมื่อต้นคลิปที่น้องแว่นบอกว่าลดไปยี่สิบปีจริงเลย
่ อืมลดไปยี่สิบ
แต่พี่เขาบอกว่าไม่ค่อยสะดวกที่จะบอกเท่าไหร่ว่าพี่อายุเท่าไหร่
บอกได้
<laughs> เอออยากอยากให้บอกครับว่าพี่อายุเท่าไหร่อะครับ
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า
โห นอน
เจ็ดสิบห้า
โหเนาะก็ขอบคุณพี่มากๆน้องแว่นมีความสุขมากๆเลยที่ได้พบ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญวันนี้ที่เราได้
ค่ะ ใช่ขอพระเจ้าอวยพรเนาะ
เช่นกันครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ